สี่
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่แยก เขาหินซ้อนครับ
อีกห้าร้อยเมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามร้อยสี่
สามแยกเขาหินซ้อนมาจาก สระแก้วครับ เราจะเริ่มจากสามแยกตรงนี้ครับทำใหม่ เขาหินซ้อนฮะเลี้ยวซ้ายไปตามถนนสามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่นี่ถนนข้างบนนะฮะ ที่มาจากสามศูนย์สี่เลี้ยว
ใช้ช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่แล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสามร้อยสี่
เลี้ยวเลี้ยวขวาน่ะถ้ามาจากสามศูนย์สี่จาก ฉะเชิงเทราอ่ะเนี่ยเส้นตรงเนี้ย ไปสระแก้วแต่ตอนเรามาจากสระแก้วก็ต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวเสร็จก็ต้องผ่านตรงนี้เลยอุทยานเขาหินซ้อน ไปทางนี่กบินทร์บุรีครับทางอำเภอกบินทร์บุรี ไป จะไปอำเภอป่าโมกครับ
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสามร้อยสี่
สามศูนย์สี่เป็นสามร้อยสี่ นี่รีวิวถนนครับ ถนนเส้นนี้มาจากนู่นฮะโคราชครับไปฉะเชิงเทราไปแปดริ้ว แต่เราเริ่มต้นที่ สามแยกเขาหินซ้อนครับ ตอนนี้สี่โมงครึ่งครับอาจจะมืดครึ้มครึ้ม สั้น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  <laughs> ถนนโอ้โหนี่หลายเลนเลยนะบอกให้สี่เลนนะ สามเลนกับสี่เลนนะเลนยูเทิร์นอ่ะ นี่ อัปเดตถนนครับ
หกร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข สามร้อยสี่
อยู่บนถนนสามศูนย์สี่ สามร้อยสี่
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข สามร้อยสี่
ซ้ายมือที่แยกออกไปอ่ะก็คือไปออกแปลงยาวอ่า ไปออกระยอง อนุสาม สามสามหนึ่งแต่เส้นนี้คือสามศูนย์สี่ ไปออกแปดริ้ว นะครับแล้วก็ไปแยกที่ปลาจีนได้ เส้นนี้ไปนู่นฮะอำเภอพนมสารคามสิบแปดกิโลฉะเชิงเทราห้าสิบชลบุรี ถนนกว้างขวางหกเลนครับฝั่งนู้นฝั่ง ฝั่งฝั่งขวาสามเลนหรือสองเลน ร่องคู่ขนานด้วยสองเลน ฝั่งนี้สามเลนครับ แต่ไม่มีคู่ขนาน เลยได้สามเลน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ